งานแต่งงานของคู่บ่าวสาวเนี่ยมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตของเขา เราต้องเอาใจเราไปใส่ใจเขาว่าเขาต้องการอะไรบ้าง แล้วครอบครัวเขาต้องการอะไรบ้าง ผมถือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญที่สุดฮะ สวัสดีครับ ผมโอ๊ตครับ
ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจนะครับประหนึ่งว่าเรา
ในการที่ผมเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นนายพิธีนะครับ อย่างแรกก็คือผมสุภาพแล้วก็ให้เกียรติคู่บ่าวสาวเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าในงานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เยอะนะครับ ข้อต่อมาก็คือ เรื่องลำดับพิธีการต่างๆ ที่ผมจะให้ความสำคัญ แต่ละครอบครัวเนี่ยก็จะมีพิธีการที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือว่าของจีนนะครับ ผมก็จะเน้นตรงนี้ให้ถูกต้องตามหลักขนบธรรมเนียมประเพณีทั้งไทยหรือจีนทั้งหมดนะครับ สิ่งสุดท้ายก็คือความตรงต่อเวลา อันนี้ผมว่าสำคัญมากๆ เพราะว่าทุกงานจะมีฤกษ์มงคลที่ผมได้กล่าวไว้แล้ว ผมจะไปก่อนเวลาครับ แล้วก็ไปตระเตรียมใหม่ เพราะว่าบางครั้งในสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอเลย
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับช่วยกันอวยพรกันต่อนะครับ ให้เพิ่มไพบูลย์ทวีคูณยิ่งยิ่งขึ้นไปครับให้สำหรับคู่บ่าวสาวในอนาคตนะครับ คุณพ่อบอกให้เป็นพันล้านเลยนะโอ้โห มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ <laughs> ไม่ใช่ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของคุณซันครับ
ผมรู้สึกว่าพอผมพูดแล้วเนี่ย คนที่ฟังผมเนี่ยเขาฟังผม แล้วเขามีความสุข เขาตอบรับเรา เขาปรบมือให้เรา เขามีการหัวเราะบ้างนะครับ ผมสร้างความสุขให้กับทุกๆคน ความสุขนั้นก็กลับมาหาผม ทุกครั้งที่ขึ้นเวทีก็จะมีความสุข สร้างเสียงหัวเราะ สร้างรอยยิ้ม สร้างบรรยากาศต่างๆ ให้กับทั้งคู่บ่าวสาว ทั้งของคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวของเขาหรือว่าแขกต่างๆเนี่ย ก็ทำให้ผมกลับมาแล้วยิ่งรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นไปนะที่สามารถที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้ให้กับทุกๆคนได้ ผมคิดถึง ตัวผมเองครับ ถ้าผมจะต้องแต่งงานสักครั้งหนึ่ง ผมอยากจะให้งานออกมาราบรื่นนะครับ ไม่ติดขัดและตรงตามที่เราอยากได้และวางเอาไว้ ผมถึงใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆ การที่ผมให้เกียรติคู่บ่าวสาว คุณพ่อคุณแม่ และญาติๆทั้งสองฝ่าย ผมถือว่าเป็นการให้เกียรติตัวผมเองด้วยครับ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนนะครับ ผมก็ไปครับนะฮะผมยินดีมากๆครับที่จะไปเป็นพิธีกรให้หรือว่าเป็นนายพิธีให้ เพื่อทำให้งานของคุณสมบูรณ์แบบที่สุดครับ